เธอเธอเธอรู้ไหม นโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีอะไรบ้าง อ๋อ เรียนดีมีความสุขไงล่ะ ไปดูกันเลย เรียนดีมีความสุข ฉลาดรู้ รู้ในสิ่งที่ควรจะรู้ แสวงหาความรู้ในสิ่งที่ยังไม่รู้
ฉลาดคิด
ฉลาดคิด รู้แล้วต้องรู้จักคิด คิดถึงเหตุและผล ฉลาดทำ คือทำในสิ่งที่ควรทำเป็นประโยชน์ ไม่ทำในสิ่งที่เป็นโทษ
Anywhere Anytime
เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เย้
ยกเลิกครูเวร เพราะชีวิตครูสำคัญกว่าทรัพย์สิน ครูมีความสุขเพราะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว
จ้างนักการภารโรง ลดภาระครู มีเวลาสอนเต็มที่
วางแผนการเงินการออม มีเงินใช้ไม่ขาดงบ
ตั้งแต่มีนโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ปกครองเป็นยังไงบ้างคะ
ลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครอง
ทำดี ทำได้ ทำทันที
คนไทยเด็กเยาวชนเป็นคนดี